โอ้ย เว้านิดเว้าหน่อยก็บ่ได้ เอาแม่ใหญ่ เจ้านั่งอยู่นี่ เจ้าเห็นอีสีลูกไผ่ข่อยกายไปนี่บ่
เห็น
เอามัน
ไห้พร้อม
ไห้พร้อมติ
เออ
โอ้ย
ตามันบ่
โอ้ย จักมันเป็นอิหยังล่ะ จังว่าเขาไปเห็นอยู่เฮือนเสื้อผ้ามันก็บ่เห็น มันใส่กระเป๋าพร้อมบ่ใหญ่
โอ้ย ใส่กระเป๋าหนูย่างไปเลย
โอ้ย
ไปหยังล่ะเนาะ
เออ โอ้ย บ่ไปนำเบิ่งมันกันเด้อ
เออ ไปกัน ย่างไปอยู่ที่นี่ละ
โอ้ย คุณแม่นอีหลี โอ้ เครียดยามใดก็สิแต่งกระเป๋าหนียามนั่นเนาะ ใช่ล่ะ สี
จ้า
โอ้ย มึงนี่เนาะ กูหลบหาอยู่เฮือนก็บ่เห็นบัดใดแท้ มึงเป็นอีหยัง
ย่าจ่มดูหลาย
เอาเครียดให้กูอีกแล้ว โอ้ย ละนายเด้ เครียดยามใดก็แต่งกระเป๋ามีแต่สิหนี มันเป็นจังได มันอยู่นำกูมันอยู่ยากแท้บ่
จ้า
ทีนี้สิหยังก็คือบ่บอกบ่เว้ากูแน่
จ่มกระดอกกระเดี้ยไว้ หนูก็อดบ่ได้ ทนบ่ไหว หนูอยู่บ่ได้แล้ว หนูสิเมือหาพ่อหาแม่หนู
ไปว่ากูจ่ม
แม่น
โอ้ย มึงก็ได้เนาะ คันกูเว้าซ่ำนี้มึงก็ว่ากูจ่ม มึงแท้กูเว้าจังใดซั่นนะ มึงสิสีจ้าสีจ๋าพุ้นบ่ โอ้ย เฮ็ดจังใดก็บ่อยู่แม่นบ่นี่
บ่ หนูสิกลับขึ้นไปอยู่นำแม่หนู
เออ คันมึงว่าจังซั่นนั่น กูสิเอาไปมอบไปคืนให้พ่อให้แม่มึง
โอ้ย แม่ เป็นอิหยังกันอีกเดี๋ยวนี้
โอ้ย มึงเบิ่งเอาโลดนี่เมียมึงนี่
มันเป็นหยังอีก
เครียดว่ากูจ่มสิแต่งกระเป๋าหนีอีกแล้ว จะว่ากูนำมาถาม
โอ้ย มันเป็นจังได๋เฒ่าเดี๋ยวนี้ เว้าสู่ฟังดู
แม่เจ้าด่าหนูแต่เดิกๆ แต่ตี 3 พุ้น หนูอดบ่ได้ หนูอยากนอน หนูอยากไหล มีแต่จ่ม
โอ้ย อีหลีบ่เฒ่า โอ้ย เจ้าเฮ็ดจังได๋บัดนี้เฒ่า
กูสิได้ว่าหยัง เบิ่งเด้อ มื้อคืนมันพากันกินหมูกระทะแม่นบ่ล่ะ จักหม้อจักแหกจักถ้วยชามแซ่เล่อยู่ กูก็ว่าฟ้าวลุกมาล้างแหน่เป็นหยัง ก็ว่ากูจ่มบาดนี้ เอ้า
โอ้ย แม่ จะว่าซั่นว่าซี่เถอะแม่ เจ้านี่ก็โพดอีหลีเด้ เจ้านี่
แม่โพดอีหลี
เจ้าเป็นหยังคือให้แต่เมียข่อยแท้ เป็นอีหยัง แม่เอ้ย
โอ้ย เว้าอยู่นี่ชูหุ่มว่ากูติ
บ่ได้ว่าหุ่ม มันก็แม่นอีหลี ตื่นตี 4 ผมมาต้มให้ลูกไผ่ก็ได้
เออ
แม่นบ่เฒ่า
แม่น
ชูสิออกเฮียนบ่นี่ ชูสิออกเฮียนบ่ กูสิแต่งให้ชูออกไปอยู่นำกันเลย
โอ้ย ก็บ่ล่ะแม่เอ้ย
ข่อยอยากออก
เอ้า อันนี้ก็ได้
คันมันอยากออกแฮงก็พากันไป ไปเซาอยู่ไสก็ไป กูอยู่ผู้เดียวของกูก็ได้
เจ้าสิข่อยถิ่มแม่ข่อยจังได๋อยู่นี่ แม่ข่อยอยู่ผู้เดียวแม่
ถิ่มโลดแม่เจ้าจ่มโพดข่อยสั่ง อยากกินข้าวก็บ่นึ่งกินเองมาใส่ข่อยพี
เออ
ข่อยคร้านเมื่อย
ก็ฉันสิมีให้หยังลูกไผสิให้ยานี่บ่นึ่งเฮาให้กิน
เอ้ย
เจ้าจังไดนี่เอา
เอากันเนาะบัดนี้เนาะ
จังไดก็มึงเว้าเอาเด้อ มันสิไปอีหลีหรือมันสิ คันไปแล้วบัดนี้กูบ่เอาคืนเด้อ กูสิบอก
เออ โอ้ คือจั่งใดแม่
เอามันสองเทื่อสามเทื่อแล้ว มันแต่งของหนี
ว้าย เมียข่อยมันนอนนำข่อยเด้ เจ้าบ่ได้นอนนำแม่เด้แม่
เออ แม่น
อุ้ย เจ้าก็สิอยู่ซื่อๆ สิมาไล่เมียข่อยก็ฟังเหตุผลเขาก่อนได้แม่
เอา เว้าอยู่นี่มึงสิเลือกเอาเมียแม่นบ่
ก็บ่ล่ะ ก็บ่ได้ว่าเลือกเอาเมียล่ะ โอ้ย
เฮ็ดจั่งใดแค่กูแต่งขันห้าขอขมา คุณบ่ลูกไผ
เฮ้ย โอ้ย ก็บ่ล่ะแม่ ก็บ่ได้ว่าให้แต่งขันห้าขัน 10 ล่ะ
กูให้เวลาปรึกษากัน สิเอาจั่งใด คันสิบ่อยู่กัน กูสิไปส่งฮอดเฮือนพ่อดองแม่ดองเลย เออ กูเว้ากันเอา หรือว่าอยู่นำกูมันอยู่ยาก อยากออกเฮือนก็ออก ขนของสูออกไป กูขี้คร้านเว้านำแล้ว มันดูแล้ว
เอ้า ว่าจั่งใดเฒ่า เดี๋ยวนี้หนักหนาสาหัสไปหน้าแท้เดี๋ยวนี้แม่
ข้อยบ่อยู่นำแม่เจ้าบ่ได้ เอ้า ข้อยอยากอยู่แต่กับเจ้าสองคนนี่แหม
โอ้ย ว่าจั่งซั้นบ่ เดี๋ยวนี้แม่ ข้อยสิให้ข้อยจั่งใด ไผสิเบิ่งแม่เบิ่งหยังข้อยบัดนี้
จักแล้ว บ่ฮู้แล้ว
เอ้า
ถ้าเจ้าเลือกแม่เจ้าไปอยู่นำแม่เจ้าโลด ข้อยก็สิเมืออยู่นำแม่ข้อย
ว่าจั่งซั้นบ่
ตามนี้แหละ
โอ้ย โอ้ย เว้าตัดตอนกันปานนั้น ค่อยเว้าค่อยจากับเจ้าเฒ่า มีหยังก็ได้ โอ้ย เจ้าก็บ่คิดพ้อบ่ ตอนนอนนำกันอยู่หั่น
คิดพ้อแหละ คันเจ้าเลือกแม่เจ้า เจ้าก็ไปนำแม่เจ้า ถ้าสิไปก็พาข้อยออกไปอยู่หม่องใหม่ โดนๆ จั่งมายามเทื่อนึงก็ได้ แม่เจ้าหั่นลาวแข็งแรงดีอยู่
โอ้ย แข็งแรงก็อย่าแหล้ว ก็แม่ข่อยเนาะ ข้อยก็อยากเบิ่งตลอดล่ะเนาะ ตื่นขึ้นมาก็ได้เห็นหน้าแม่ ก่อนนอนก็ได้เห็นหน้าแม่ เที่ยงก็ได้เห็นหน้าแม่
เออ คันฮักหลายก็อยู่นำแม่เจ้าโลด ก็ยังว่า ข้อยสิเมือแล้ว ข้อยบ่อยู่ ว่าจั่งซี้แหละ
เนาะ
แม่นหยัง
อย่าไปเว้ย อุ้ย เฒ่าอย่าไปเว้ย อุ้ย อย่าไปนะ
คันบ่ไปก็เจ้าก็ต้องอัน เว้ากับแม่เจ้า
เออ เดี๋ยวข้อยสิไปคุยกับแม่ คันเจ้าเมือบ้านก่อน ซั่นน่ะ ข้อยสินำไป โอ้ย อุกอั่งกันเนาะ ลำบากใจกูเนาะ อันย่ากับไผนี่มันเป็นคือบ่ถืกกันวะ บ้านเมืองใดก็เป็นจั่งซี้ปั๊ด กระดอกกระเดี้ยมันเป็นอีหยังลูกไผกับย่านี่ เฮ้ย เว้ามาแล้วสมองกูสิแตก เอาจั่งใดดีเนาะ สิเอาแม่หรือสิเอาลูก เอาเสียเมียเอาบัดเนาะ เว้ามาแล้ว